ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะ ก็อาจจะว่าเกี่ยวกับ งานจะว่างานคอนเสิร์ต 4S ที่วัดไร่ขิง EP 3 กันแล้วนะคะ แล้วเสาร์ที่แล้วนะคะ จะเป็นคอนเสิร์ตวัดไร่ขิงจะว่าคอนเสิร์ต 4S วัดไร่ขิง EP 2 เองนะคะ วันนี้บ้างนะคะ จะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ จะเป็นศิลปินลูกทุ่งค่าย 4S Thailand แล้วก็ศิลปินลูกทุ่งเป็นตักตันจะว่ามาเป็นอย่างใดหนึ่งก็ส่วนจะว่าเป็นอย่างใดหนึ่งก็จะว่ารู้จักกันได้ใช่ไหมอย่างใดอย่างหนึ่งก็ส่วนจะว่าเกี่ยวกับเรื่องทุกคนกับงานคอนเสิร์ต 4S มันจะเป็นที่วัดไร่ขิงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นอย่างไรอีกด้วย เราต่อๆกันมานะคะหลังจากนี้ซึ่งบอกว่าเราจะบอกให้ใช่ไหมน่าจะบอกก็ได้นะคะเพราะว่าก็คือเกิดขึ้นมาเพราะว่าใครจะรับผิดชอบหรือไม่รับผิดชอบก็ได้นะคะทุกคนก็รู้จักว่ามาเป็นตักทางได้อย่างไรจะเป็นงานคอนเสิร์ตงานวัดแล้วก็วัดเนี่ยจะเป็นศิลปิน 4S มีงานวัดไร่ขิงก็เลยประมาณนี้ใช่ไหมคะคือว่าจะเป็นอย่างใดหนึ่งนะคะรู้จักกันใช่ไหมคือว่าจะเป็นอย่างไรนะคะทุกคนคะอาจจะแปลว่าสับสนกันงั้นจะไม่สับสนก็จะไม่เสียซีเรียสก็ไม่เสียเวลาคอนเสิร์ตวัดไร่ขิงที่ศิลปินค่ายคอนเสิร์ต 4S ได้อะไรไปดูกันเลยค่ะ
เป็น
เป็นสาวเหงาบ่อยค่ะน้องมามี 4S นั่นเองนะคะ ซึ่งอีกเรื่องการนัดอีกได้
ลุกเต้นกันได้นะคะ
เต้นนั่นหนักมากเลยนะคะว่าอีกด้วย ตั้งแต่โตเป็นสาวที่นี่ก็เหงาบ่อยๆยังมีซอยแย่ อยากจะมีฟอแฟนไว้คนแทนเดินเล่น เช้าเย็นก็สุขใจ เห็นใจ มองหน้า หู ตา หน้า ใจ
เมื่อยามนอน
ก็ตื่นสาย เป็นไฉนคนนี้ อยากจะแต่งตัวสวย
เอาไว้
วัน มาสภา
หลากสี
หากผมไม่วี จะมีทำวัน
ผมสั้นก็อยากยาว
หน้าตา
แก้มแดงแวววาว แปลกใจแท้ตั้งแต่เป็นสาว ใจเรา
ประจำ ยามแต่งตัวก็เริ่มจะงาน กินอาหารก็
นานฟัง ยาวผมสั้นตอนนี้มันเคยดัง ทำให้สี มันแดง ตั้งแต่โตเป็นสาวเดี๋ยวนี้จะทำหัวใจ ร่างกายเปลี่ยนแปลง ใส่เสื้อผ้าแพงแพง
แบบ
สาว
ไฟแรงวัย
วัยรุ่น
ว่าหุ่นเรื่องแต่ง
แต่งตัว
คิดโน่นคิดนี่คิดจะมี ครอบ
ครัว
จิตกังวลเสียจน
ปวดหัว
กลัวผู้ชาย
ไม่มอง
ฝากไว้ด้วยนะคะกับผลงานเพลงเป็นสาวเหงาบ่อย
เป็นสาวเหงาบ่อยนะคะ
สามารถติดตามได้ทาง YouTube เลยค่ะ ช่อง 4S Thailand ค่ะ
ตั้งแต่โตเป็นสาวเดี๋ยวนี้จะเข้าหัวใจ ร่างกายเปลี่ยนแปลง ใส่เสื้อผ้าแพงแพงแบบสาวไฟแรงวัยรุ่น ว้าวุ่นเรื่องแต่งตัว คิดโน่นคิดนี่คิดจะมีครอบครัว
จิตกังวลเสียจนปวดหัว กลัวผู้ชายไม่มอง สนุกสนานกันต่อเลยดีไหม
เออด้วย ตอนนี้ที่รักใช่ไหมของมันมีฟูยซิ่งอะ ใช่ โอ้ เป็นเนี่ย
เราเกิด
ฉันน้องเจอน้องจอนี่ละนา ดูท่าทางสง่าเกิดใจกับภาษาไทยเสียจัง
ลามาลาลิงติงเฮยโอจลาเฮยโอจลา
จระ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 นี่จระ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 นี่
หล่อดีมีแฟนหรือ ยัง
มันกันเลยเต้นจังหวัดเร็วๆอีกทีนะ โอ้สุดยอดจริงๆพอกจะตายเลย
ดูเราผิวขาวในตาน้ำขาวพี่เอ๋ย
โอ้สนุกสนานด้วยค่ะกับเพลงอยากเปลี่ยนนามสกุลด้วยนะคะ
ยูทูบ 4S เรียบร้อยแล้วนะคะ
4S ไทยและอีกด้วยค่ะ เออ
เพลงสนุกสนานเลย Y4S ได้เองนะจ๊ะ เขาคบกันมานานไม่อยากให้ใช้นามสกุลรักเล็กชุลมุนแล้วก็จะอดทนไหว แล้วก็โทษใจเข้าใจก็จะต้องขาดทุน ซิแซกไปเป็นเดือนเดือนไปเป็นปีมาแต่งปีนี้ถ้าเราไปแต่งปีน้อย ปีไหนก็ฉันก็ยอมขอบคุณขาดทุนฉันคงไม่ยอมขาดเธอ แล้วก็แต่งแล้วไปแล้ว ฉันเป็นแมวนอนมา และแต่วันที่ปีนี้ ฉันก็ไปซีนอนซา เสียงแค่มาทานมา ฉันตอบว่าคอย เขาคบกันมานานไม่อยากให้ใครขาดใจ รักๆไปทำไมก็ยังไม่กล้าเสนอ น้องก็จะไม่ทนนะเธอ แต่เธอก็จะสำคัญมา คบกันมานานไม่ยอมไม่ใช้นามสกุลรักเล็กเป็นละมุนก็จะอดทนไหว แล้วก็ต้องการพอใจ เข้าใจก็เราเป็นของขาดทุน ซิแซกไปเป็นเดือนเดือนไปเป็นปีเอาแต่งปีนี้ถ้าเราไปแต่งปีน้อย ปีไหนก็ฉันจะยอมขอบคุณถ้าคุณฉันคงไม่ยอมขาดเธอ แล้วก็แต่งไปแล้ว ยังเป็นแมวนอนมา แต่ก็วันปีนี้ ฉันไม่สีนอนซา เสียงเธอมาทามา ฉันตอบเขาว่าคอยได้ พบกันมานานให้ยังให้ใครขาดใจ รักๆไปทำไมให้ยังไม่กล้าเสนอ แต่น้องฉันก็ไม่คนนะเธอ แต่เธอก็ยังสำคัญมากมา
นี่หรือเปล่านะขันหมาก
ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะครับ
ก็ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะ จากแม่ๆ แล้วก็ FC ทางบ้านด้วยนะคะ
สนุกกันต่อเลยนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับงานคอนเสิร์ต 4S ที่วัดไร่ขิง EP 3 นะคะ ก็จะเป็น EP 2 คอนเสิร์ตแล้วก็ศิลปิน 4S ของเรานะคะ ซึ่งจะบอกว่าจะเป็นทั้งใบเฟิร์น สุธิยา รุ่งสุริยา เอกราช สุวรรณภูมิ เอ็ม ยลนา และไมมิน 4S นั่นเองนะคะ แล้วพรุ่งนี้จะกับ EP 4 นั่นเองค่ะ จะเป็นรุ่งสุริยากับเอกราช สุวรรณภูมิก็ได้นะคะ ซึ่งบอกว่าประทับใจทราบใช่ไหม รู้สึกว่ามันจะเป็นพล็อตคล้ายกับเรื่องราวเกี่ยวกับมาฝากไหม น่าจะฝากแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าดึงได้อย่างให้เหมาะสมก็ด้วยว่าอีกด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะสู่ช่องหนูนะคะ ให้กำลังใจของหนูนะคะ กดไลค์กดเลิฟนะคะ กดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ของเรานะคะ ซึ่งบอกว่ามันจะเป็นงานวัดไร่ขิงแล้วก็ที่คอนเสิร์ต 4S ต่างๆ จะบอกว่าถ้าใครติดตามทันต้องติดตามด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครติดตามไม่ทันก็ต้องติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าซึ่งที่สำคัญบอกว่าอยากได้ซึ่งเนี่ยทุกคนให้กำลังใจสู้ๆนะ ให้กำลังใจสู้ๆที่วัดไร่ขิงในคอนเสิร์ต 4S นั่นเองนะคะ ซึ่งบอกว่าประทับใจที่สร้างเกิดขึ้นว่าบันดาลใจก็แต่ว่ามาเป็นที่ได้อย่างไรเหมาะสมเช่นกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย